โอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ XO ในช่วงโชว์สดนะ วันนี้เรามาบุกที่ย่านปทุมธานีเขาเรียกว่าเป็น สำนัก ก็นานแล้วล่ะ แต่เขาจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหน้าตากันหน่อย นะกับอู่พี่ Ver Technical ครับ สวัสดีครับ คุณสกัดเทอร์โบพังอ้าว ดูชื่อฮะเทอร์โบพังน้ำส้มนะฮะอันตรายนะ ฮะเรามาบุกอู่พี่เวอร์ครับ มาดูเขาเรียกว่าหน้ายาว ดรสลัม ขับทำพิโฟ
ความพร้อมในปีนี้ทางที่อู่ Ver Technical จะมีอะไรบ้าง
ใช่ ความพร้อมนี่ก็บอกว่านอกจากจะมี หน้ายาว Dragster แล้วมี R35 เครื่อง 2 2J ป่ะ
อ่า 2J ฮะ
2J ชุดใหญ่มันถอดแบบมาจาก R35 เลย ใช้ของจริงจาก R35 เลย แต่เป็นเฟรม
อืมฮึ
นะจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับนี่ไปครับ ยางแบนจุงบอกดีครับ ได้หมดถ้าสดชื่นบอกสวยครับ นี่ อันนี้เป็นแค่รถแบบ street use ที่อู่นะ คันนี้เป็นซูเปอร์ ไม่ต้องบอกนะชุดแต่งนี้เป็น Top Secret แน่นอน ล้อนี่เป็นแนว ADV1 แต่นี่เป็นของ BC ล้อ BC
สไตล์ concave กันยก
กอนเขตนะฮะ คุณพัด ถ้าอ่านชื่อปีของพันเลิศนะครับ บอกพันเสิร์ตมั้งนะครับ บอกดีครับ นี่ฮะ เริ่มจากคันแรกนะ Vios ครับ อ๋อ นี่ฮะ เซฟิโลมาก่อนเลย ไอ้หมูชึกๆบอกสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ฮะ แล้วก็เดินมา ต้องบอกว่าที่นี่เซฟิโลเยอะมาก นอกจากรถ drag ก็มีรถ drift นี่คันนี้ครับ ให้ดูคันนี้ก่อน คร่าวๆ เป็นไง สวดทรงองค์เอวนี่ เรียกว่าได้อารมณ์จริงๆ นี่ครับ
เปิดให้ดูกันเล่นๆก่อนครับ
นี่ให้ดู
ดูตั้งแต่มือเปิดก่อน
ดู detail ครับ แต่ตอนนี้จับมาไหม้แน่นอน เมื่อกี้ผมจับแล้ว
อ่า มือเปิดนี่คือ
ร้อนมาก
35เลย
35 นะครับ เปิดประตูมาปุ๊บ นี่ฮะ เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเนี่ย แล้วเดี๋ยวมาคุยกัน เดี๋ยวให้พี่เวอร์เขาอธิบายดีกว่า ภายในครับ นี่ฮะ นี่วิ่งในรุ่น Super Max
ใช่ครับ Supermax เบนซิน
Super Max เบนซินฮะ นี่ฮะมีคนอาบน้ำนะฮะ แล้วก็ลืมไว้ฮะ <laughs> เป็นผ้าคลุมผมเราเล่นนะ เป็นผ้าคลุมเบาะ เกียร์นี่เป็น BGM เดี๋ยวอธิบาย เดี๋ยวเอามาอธิบายกัน
โอเคงั้น เราไป หาเจ้าสำนักดีกว่าเขาจะได้ให้รายละเอียดเราได้
อยู่ไหนเนี่ย
นี่
นี่พี่ว่ามาพอดีเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่พี่เวอร์มาพอดีเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่เลย ให้พี่เวอร์แนะนำตัวอีกสักหนึ่งทีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ ผมพัฒนชัยลำกะฮะอู่ Ver Technical กลาดครับ
ครับผม วันนี้นี่ผมอยู่ข้างหลังผมนี่ เป็นเจ้า R35 เฟรม
ครับผม
ที่เขาเรียกว่าค่อนข้างตื่นเต้นเลย
ครับผม
เครื่อง step ไหนเดี๋ยวไปพาพี่ไปดูหน่อยผมพี่พาผมไปดูหน่อยงงว่ะ นอนน้อยเอง
ก็
นี่ เครื่องเริ่มจากภายในก่อนได้พี่
ภายใน
ภายในนี่คือยังไงบ้างพี่
ก็ รถคันนี้ใช้กล่อง โมเทค M800
อ๋อ
แล้วก็กล่องจุดระเบิดก็เป็นโมเทค CDI 8
ครับ
จอก็เป็นจอโมเทครุ่นใหม่เลย
ครับ
ครับผม
จอนี่เป็นโมเทครุ่นใหม่เลย
ครับผม
เดี๋ยวสักครู่นะพี่ มากเลย
ฮะลองดูครับ
อ๋อนี่เปิดแล้วอ๋อเดี๋ยวตัดไฟไว้อยู่
เดี๋ยวแป๊บ
โอ้โหนี่ไง เท่มากเลยพี่ นี่เลยแล้วคันนี้นี่เขาเรียกว่าสร้างใหม่หมดเลยแต่ใช้พื้นฐาน R35 จริง
ใช่ครับก็คือ ตัวรถกระดองคือซื้อ R35 รถจริงมาแล้วก็ตัดใช่ฮะ
โอ้โหที่จริงรถแดกก็จะเป็นแบบสลิงเนี่ยดึงเอาแต่นี่เอาแบบเปิดแบบจริงเลย
ใช่ครับ
โอ้โห มาเห็นเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่าภายในและเครื่องยนต์ครับ
จุเป็น 3,400 ซีซีของ HKS
ครับ
ฮะครับผมแคมก็เป็นแคม BC เทอร์โบเป็น GTX 50 ครับผม หัวฉีดก็เป็น Injector Dynamics
แปลว่าช่วงบ่ายที่เราเรียกว่าจะไปบุกกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
เห็นบอกจะบุกแล้วความพร้อมในปีนี้พี่เห็นมีคันนี้แล้วมีคันอื่นอีกไหมพี่
มี Dragster เครื่องยนต์ 2J อีกคันหนึ่ง
หน้ายาว
ใช่ครับ
หน้ายาวที่ติดดร.สลัม
ใช่ครับ
พี่พาไปดูได้ไหมพี่
ได้
ได้เลย
ครับ
พี่ว่าพาไปครับ โอ้ โอเค เขาบอกผมต่อ Wi-Fi ดูไม่กระตุกนะครับ อ้าวค้างกระตุกยับโอเคเดี๋ยวผมไลฟ์ใหม่แป๊บเดียว นี่เรียกมาชมกันต่อครับเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์นิดนึงฮะรถขนส่งสัญญาณชนเสา โอ้โหสัญญาณหายครับมาชมกันต่อครับอ่ะพี่เวอร์ครับมาพูดถึงนี่ก่อนดีกว่าครับความพร้อมในปีนี้ฮะทั้งตัวนักแข่งเองและทีมงานครับพี่
ถ้าความพร้อมตอนนี้สักประมาณ 90%
90%
90% ฮะ
อีก 10%
90% อีก 10% ก็
หน้างาน
นิดนิดใช่ฮะหน้างานนิดนึงครับครับผม
โอ้แล้วคันนี้ข้างหลังผมนี่เขาเรียกว่ามีลงแฟนเพจนะเขาลงในโซเชียลพี่กับเจ้าดร.สลัมคันนี้
ครับผม
ทำไมถึงติดดร.สลัมพี่
character เขาคล้ายๆผมมั้งครับ
คล้ายๆกันก็เลยติด
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็ชอบเป็นการส่วนตัวด้วยดรสลัมฮะ
คันนี้ อ๋อชอบอยู่แล้ว อ๋อคันนี้เครื่องยนต์อะไรครับพี่
2JZ ฮะแต่เป็น 3,000 ซีซีอยู่ ฮะครับผมเทอร์โบก็เป็น GT47
ครับ
เกียร์ Power Glide 2 speed
ครับ
ครับผมก็ ส่วน คนขับเนี่ยคนขับก็เดี๋ยวผมคงจะขับเองก่อน
ขับเองก่อน
ฮะถ้าเหนือบากกว่าแรงจริงก็คงต้องให้ ประทวยคนที่ขับเฟรม GTR เป็นคนขับ ครับ
โอ้ครับตอนนี้ก็พี่ก๊อฟน่าจะดูอยู่ก็พี่ว่าฝากถึงหน่อยดีกว่าว่า <laughs> ยังไงดี
ก็ ถ้าผมขับไม่ไหวช่วยขับให้หน่อยนะ
<laughs> มาพาไปดูคันนี้หน่อยดีกว่าพี่ นี่เลยไล่กันทีละจุดเลย ตอนนี้กระแสหน้ายาวเรียกว่าเยอะมาก
ใช่ฮะ
ปีนี้จากเมื่อก่อนก็มี น้าสยามน้าหยามกับพี่
พี่บุญตา
บุญตาแต่ปีนี้ฮะเขาเรียกว่าคู่แข่งเยอะมากหนักใจไหมพี่
ใช่ หนักใจครับเพราะมีแต่พี่ๆที่แบบโอ้รถเขาเวลาค่อนข้างดีอ่ะแล้วรถผมยังไม่ได้สัมผัสพื้นเลย
อ๋อเหรอครับ
ก็ไปจูนวันนี้ก็คงจะถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรก็จะลองวันนี้เลย
จะซ้อมเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวผมไปกับพี่เลยวันนี้ผมติดเป็นเกาะหลังพี่ไปเลย
ได้ครับได้ครับ <laughs> ขอบคุณมาก
ครับมาเริ่มถึงนี่เลยว่ะรายละเอียดกันดีกว่าฮะเริ่มจากนี่เลยฮะ พลังแรงของเราฮะ นี่ฮะแอบอยู่ <laughs> มันงับเอาฮะเทอร์โบฮะเทอร์โบอะไรครับพี่
GT 47ครับ
GT 47
ครับผม
มีเขาแฟนๆถามมาครับปั่นได้กี่แรงม้าพี่
ก็47ก็ต้องมี1,200ฮะอย่างน้อยฮะประมาณนั้นอย่างน้อย
1,200 โอ้
ได้
ซึ่งคันนี้ก็น่าจะประมาณ
แรงม้าบนเกียร์ออโต้เนี่ยมันอาจจะ
ครับ
drop น้อยกว่ารถที่เป็นเกียร์ manual แล้วใช้เทอร์โบนี้ อย่างน้อยใช่ก็เป็น100ตัวฮะ
นิดหน่อย 200 ตัวเลยพี่
ต้องมีร้อย กว่า200ได้อยู่ ที่ต้องไป drop อยู่ใน torque
ครับ
คือถ้าเกียร์นี้ยางนี้
นี่
จูนแล้วเห็นพันเนี่ยพันนี้ก็โอ้โหแรงมากแล้วครับ
อันนี้พันแน่นอน
ก็คิดว่าครับคิดว่า
เดี๋ยววันนี้ได้เห็นกัน
<laughs> ครับครับครับ
แล้วนี่พอเกียร์พอพี่พูดถึงเกียร์เนี่ยเห็นพี่ใช้เกียร์นี้เยอะมากในอู่พี่มันคือเกียร์อะไรครับพี่
ครับ เป็นเกียร์ออโต้2 speed ฮะ มันมีทั้งตัวเป็น Power Glide แต่ส่วนอันนี้เป็นของ JW ก็คือตัวเสื้อมันเนี่ยคือจะเป็น ของซิ่ง
ครับ
นะฮะถ้าเป็น Power Glide ก็จะเป็นเสื้อมีเนียมธรรมดา ใช่
นี่แล้วคันนี้ฉีดด้วย
ฉีดครับ
นี่ฮะ ทำไมถึงเลือกเจครับพี่
ก็ความทนทานฮะ ความทนทานเป็นหลัก
อ๋อเพราะเจเหมือนรองรับได้เยอะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ พละกำลังความรุนแรงก็ประมาณหนึ่ง
ประมาณนึงเลย
ใช่ ถือว่าเยอะเลย
คันนี้นี่ใช้เวลาสร้างนานไหมพี่
ก็ปีหนึ่งเต็มๆครับ
ปีหนึ่ง
ฮะปีหนึ่งเต็ม
โอ้ปีหนึ่งเลย
ๆใช่ครับ
ก็เสร็จมาแล้ววันนี้เดี๋ยวจะไปจูนกัน
ครับ ใช่ครับ
แล้วกลับไปที่อีกคันนึงดีกว่า R35 เราพี่
ได้ครับ
เห็นบอกวันนี้พี่จะลองสตาร์ทโชว์ด้วย
ใช่ครับผม
นี่ไปดูกัน นี่ฮะโอ้โหเป็นไง ถอดหัวฮะ
สตาร์ทเครื่องนะฮะ
ครับ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทเครื่องกันฟังครับเดี๋ยวพิมพ์ XO มาหน่อยดีกว่านี่ฮะสายบ้านๆฮะขอเม้นต์นะฮะพิมพ์ XO มาหน่อยฮะสตาร์ทเครื่องฮะ เดี๋ยวผมไปยืนหน้าเครื่องครับ แล้ววันนี้คันนี้ไปจูนด้วยป่ะพี่
ไปครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเต็มๆนะเสียงตอนหัวที่นู่นดีกว่า
ครับผม
ได้พี่แล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อ ขอบคุณครับ โอ้โหมันแบบมันสะดวกสบายนะกดปึ๊กปักปึ๊กปัก นี่ฮะดูกล่องฮะ นี่ฮะ โอ้โหไฮโซเลยนะฮะอ่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าพี่เดี๋ยวมามุมนี้ดีกว่าพี่แสงมันลง อีกหนึ่งเรื่องครับกุญแจสำคัญครับพี่เวอร์ที่ในการสร้างรถแข่ง ของพี่เวอร์เอง
ก็หลักๆก็คงเป็นเจ้าของรถก่อน <laughs> ขอบคุณเจ้าของรถก่อนที่ให้โอกาสและให้โปรเจกต์นี้มาทำ
ครับ
ก็ในส่วนของตัวเฟรมเนี่ยผมก็ ไว้ใจให้คุณอ๋อเป็นคนต่อให้แล้วในส่วนของเครื่องยนต์กับระบบต่างๆผมก็มาจัดการกันเองที่อู่
ครับ ครับ อืม
ก็ต้องขอบคุณเขาเฟรมเขาสวยมาก <laughs> ชอบถูกใจ
ชอบเลยครับพี่
ใช่ใช่ครับ
คันหน้ายาวพี่
คันหน้ายาวเนี่ยเฟรม เป็นผม ซื้อตัวเฟรมมาเนี่ยจากพี่บุญตาราม77คันที่วิ่ง 7.0 นั่นแหละ
อ๋อคันนี้แหละครับ
ใช่ครับใช่ใช่แล้วผมก็ เหมือนเดิมกับคันนี้ก็คือเครื่องยนต์กับระบบทุกอย่างอะไรเงี้ยผมก็เป็นคนมาจัดการกันเองครับผม
ครับ ครับ ก็มาจัดเรียกว่าเราจัดทรงเรื่องเครื่องยนต์
ใช่ใช่
เสกความแรงให้ทั้งสองคันเองเริ่มจาก R35 ก่อน
จาก R35 ก็ คู่แข่ง ก็ ไม่ได้ต่างจากรุ่น Dragster เท่าไหร่เพราะว่าจริงๆ อู่ที่ทำ Dragster กับหน้ายาวก็ เป็นอู่ที่อยู่ระดับหัวบนๆของเมืองไทยอยู่แล้ว
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าก็เป็นงานหนักสำหรับผมเพราะผมค่อนข้างจะมือใหม่กับรถใหญ่แบบนี้
ครับ
ก็ปีนี้ขอเห็น 7 ทั้ง Dragster ทั้งเฟรม GTR 7 เท่าไหร่ก็ได้ครับผมก็ happy แล้ว
อะไรก็ได้
7.9 ก็เอาแล้ว
โอ้โหพี่โอ้ยังไงก็ต้องฝากนะสู้ๆนะพี่แล้วมา
ครับผมครับ
ช่วงบ่ายพี่ฝากช่วงบ่ายเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์เกาะติดหลังพี่ไปเลย
ครับผม
วันนี้นี่เดี๋ยวจะมีจูน
ครับ
กับเดี๋ยวหน้ายาววิ่งด้วย
หน้ายาวจะลองวิ่งวันนี้ครับ
จะลองวิ่งวันนี้
แต่เฟรม GTR อาจจะติดเรื่องตั้งศูนย์ข้างหน้านิดนึง ตั้งศูนย์ข้างหน้านิดนึงก็
อาจจะยังไม่วิ่งแต่จูนอย่างเดียว
ใช่ แต่คิดว่าคงจะภายในอาทิตย์นี้วิ่งภายในอาทิตย์นี้
เดี๋ยวเราจะติดตามเรื่อยๆนะฮะแล้วฝากหนึ่งนะฮะว่าอยากให้แบบ SoupedUp ปีนี้ฮะเรียกว่าความมันแบบ ที่เราจะไปบู๊บุรีรัมย์กันพี่
ครับ
คิดว่ายังไงปีนี้ได้ไปแน่นอน
ก็ มั่นใจ 70% แล้วกัน <laughs> ขอทำตรงนี้ให้มันดีก่อนอะไรเงี้ยฮะฮะครับผมประมาณนั้น
ได้ครับก็เดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวติดตามพี่ว่ากันเต็มระบบนะฝากอู่นิดนึงครับพี่มาใครที่มาอู่นี้
ก็อยู่แถวธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะซอยเวิร์กพอยต์ครับ จากปากทางเวิร์กพอยต์เข้ามาประมาณ7กิโลอู่เปิดประมาณบ่าย 3ฮะเลิกเที่ยงคืนครับผม
ถ้าท่านลูกค้าท่านใดตื่นเช้าส่งกระเพาะมา9 โมงไม่เจอนะฮะ
อู่ปิดครับเช้าอู่ปิด
อู่ไป ของเราต้องขับรถกลางคืนเย็นๆนี่
ใช่ใช่ครับใช่
โอเคแล้วพี่ก่อนจะไปนะมีรถ street คันไหนที่ตื่นเต้นหน่อยไหมพี่
รถ street
คันส้ม
รถ street แบบรถใช้งาน
คันหน้าพี่รถเนี่ยซูเปอร์อย่างเงี้ยพี่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผม
สักหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับได้
อันนี้เป็น bonus track นะ อันนี้คือรถที่ใช้งานจริงๆเลย
ใช่ครับ
คันนี้เครื่องอะไรพี่
2J ฮะฉีดไนตรัสตลอดเลยครับ
ฉีดตลอดเวลา
ก็คือเจ้าของเป็นหมอฮะเป็นหมอ
เดี๋ยว รีบไปรักษาคนไข้เหรอพี่
ไม่รู้เขาเหมือนกันก็คือมีไนตรัสเขาใช้งานชีวิตประจำวันขับไปทำงานทุกวัน
แล้วฉีดตลอด
ก็เวลาซัดบนถนนเขาเปิดไนตรัสฉีดตลอดครับ
โอ้โห สุดมาก ฟังเสียงได้ไหมพี่
โอ้เดี๋ยวต้องแปะกุญแจสตาร์ทครับผม
กุญแจอยู่บ้านเราเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวอาจจะเชิญเจ้าของรถมาสัมภาษณ์ด้วยนะพี่
อ๋อได้ครับผม
ขอบคุณมากครับวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามในสนามต่อครับ
ครับครับ
โอ้โหนี่ฉีดในตัดตลอดเวลาพระเจ้า ไฮโซจริงๆนะ ให้ดูอ่ะให้วนดูอ่ะ ฉีดในตัดตลอดหมดเลยไอ้ตลอดเวลาวันนี้ช็อตมากเลย นี่เจ้าของรถเป็นคุณหมอฮะ อะไรแน่นเลยนะ ในตัดน่าอยู่ข้างหลังนะ อ๋อนี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง อันนี้ผ้าคลุมไม่อยู่ เท่มาก สุดๆไปครับฝากด้วยแล้วก็เดี๋ยวสักบ่ายๆสักบ่าย 3อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำการไลฟ์สักหนึ่งทีนะฮะก็เป็นหน้ายาวลองวิ่งเลยแล้วก็R35ก็จะจูนเดี๋ยวเราไปถ่ายบนไดโน่กันวันนี้สวัสดีจ้า